สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลหลักสูตรทางด้าน Anti-Aging แล้วก็หลักสูตร Aesthetic Medicine นะครับของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ เราคงต้องยอมรับว่าธุรกิจสุขภาพและความงามเนี่ยมันเติบโตมาเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ตลอดเวลา และไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์ใดๆนะครับวิกฤตการณ์ทางการเมือง หรือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อนะครับธุรกิจที่มักจะยังคงอยู่เสมอคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความงามเทรนด์ของสุขภาพและความงามเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่ติดตลาดใน top 10 ของอาชีพที่มันมีแนวโน้มในการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆ หลายอาชีพที่เคยอยู่มาเป็น 10 10 ปี เป็น 40-50 ปี เริ่มหายไป และในอนาคตที่ AI กำลังจะก้าวเข้ามา สิ่งที่เราจะก้าวล้ำเหนือกว่า AI ก็คือธุรกิจกิจการที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ ดังนั้นธุรกิจสุขภาพและความงามเนี่ยมันก็อยู่เหนือกว่าสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงใดๆอยู่แล้ว อันที่ 1 อันที่ 2 ความรู้วิวัฒนาการทางด้านนี้เนี่ยมีการพัฒนาก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลาทำให้คนเนี่ยพยายามที่จะจับเทรนด์และคว้าโอกาสใหม่ๆ อันที่3นะครับบุคลากรบุคคลต่างๆ ประชาชนทั่วไปก็มีความต้องการที่อยากจะให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีอยู่ตลอดเวลา มีความเจ็บป่วยที่น้อยลง เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องตอบสนองการพัฒนาของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่เกื้อหนุนครับที่ทำให้เมืองไทยเราเนี่ยมีโอกาสเติบโตในธุรกิจทางด้านนี้อีกมากมายเลยครับ College of Integrative Medicine ที่ธุรกิจบัณฑิตเราสอนศาสตร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องและตอบสนองกับสภาวะการปัจจุบันและอนาคตมากที่สุด เรานำความรู้ที่ก้าวหน้าทันสมัยของโลกที่กำลังจะพัฒนาในอนาคตต่อไป มาบรรจุอยู่ในหลักสูตรนะครับ และเราก็มีนโยบายที่จะผลิตแพทย์และบุคลากรทางด้านการแพทย์ และเราก็ดีไซน์หลักสูตรออกมาให้ตอบโจทย์ความต้องการหรือเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคตครับ นักศึกษาส่วนใหญ่จะบอกว่าเรียนมากี่หลักสูตรก็ตามไม่เหมือนหลักสูตรที่นี่ เพราะไม่ใช่แค่ความรู้นะครับ เราให้ประสบการณ์ชีวิต เราให้ทักษะในทุกๆด้าน เพราะเราคิดว่าความสำเร็จในชีวิตนั้นน่ะไม่ได้อาศัยแค่ความรู้อย่างเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดของการเรียนนะครับคือบรรยากาศของการเรียน เพราะบรรยากาศของการเรียนเนี่ยจะทำให้เขาสนุกทำให้เขาเกิดการพัฒนา ดังนั้นเราต้องยอมรับเลยครับว่าหลักสูตรของเราประสบความสำเร็จอย่างมากในการที่จะพัฒนาบุคลากรใน ทุกๆด้าน ไม่ใช่เพียงแค่ด้านเดียว แล้วในแต่ละด้านเนี่ยมันหาที่อื่นที่ให้แบบนี้ไม่ได้ College ของเราเนี่ยมันมีความคล้ายกับผังเมืองนะครับผังเมืองคือเรากำหนดกรอบเอาไว้แล้วครับว่าเมืองเมืองนี้จะมีลักษณะหน้าตายังไง และสิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของผังเมืองนะครับดังนั้นเราจึงพบว่านักศึกษาหลักสูตรของเราเนี่ยพอเรียนจบหลักสูตรนี้ปุ๊บมีหลักสูตรใหม่ที่เปิดขึ้นมาโอ้มันต่อเนื่องสอดคล้องก็อยากจะมาลงเรียนเพิ่มนะครับและนอกจากนี้แล้วเรายังเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกนะครับสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้โดยที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องลงทะเบียนเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับคุณสามารถเรียนเป็น short course ในบางเรื่องบางราวที่คุณสนใจนะครับไม่ต้องการอาวุธปริญญาใดๆแต่อยากได้ความรู้บางอย่างที่อัปเดตทันสมัยนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปทั้งอนาคตแล้วก็อาจจะเป็นชีวิตที่ไม่ได้มีแต่งานแต่คุณจะมีคุณภาพชีวิตและมีความสุขในอนาคตด้วยเช่นกันครับ